เลขนาคน้อยเขาศูนย์เจ็ดหนึ่งที่เขา
ตั้งจิตมันมันนี่ล่ะอธิษฐานจิตถึงพุทธคุณนี้เจออยู่กับปูเถาได้มนต์หมองอยู่นี่
ใช้อะไรแต่พงโอ้แต่พงบอกโทรศัพท์ไหม
เออนู่นยังนู่นแต่มาหานางก่อนเลยคุณนั่งคุยกับบุญญาณที่บ้านคุย
เอามา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ถามดู นี่เรียกว่ามาอะไรเราบันกูมา
เอา
นี่เขาไปหานางก่อนได้ปะ
เออ
มาแล้วบ่ปูมาแล้วบ่
มาปวดมาแล้วติปัว
มาแล้ว
เอ
ปูไหนมาเนาะมื้อนี้เนาะ
อ
ภูเขา
อ๋อมื้อนี้ปูขาวมาเนาะครับเนาะปูขาวมาแตาสายมื้อนี้ครับ
มาประเทศประเทศลาว
ทางผมยังไงผมอยากหัว
อ๋อ
เอาว่ามันจะประเทศแล้วก็มาตัว
มันมาเดี๋ยวเบอร์ครับเขาจะเห็นแล้ว
โอ้
เห็นแล้ว
โอ้หัวลงหันปูก็ให้เขาเนาะปูเนาะโอ้ยหนึ่งศูนย์ก็ยังมาเสยอยู่ปูเอ้ย
ทำยังมันจ่อ
อ้าว
ค่อยคล่องผมบอก
โอ
วันนี้ก็สิให้คือเก่าตัวเนาะปูเนาะ
้
เออใช่ไหม
เอ๊ะผู้ใหญ่คือเก่า
โอ้ยบาดนี้เอาสมุดดินสอมา
มีปากกากับ จอมีปากกากับสมุดมาละ
บาดนี้
เลขล่างออกเก้าสี่แปดห้า
เฮ้ยใจเตรียมปากกาให้เรานะ
ฮะ สมุดปากกาอยู่ใช่ละยูทูบ
เอาเลขล่าง
เอา
เก้าสี่แปดห้า
มันบอกว่า
ใส่ปากกาสมุดอยู่ใส่
ตรงว่าที่โรงแรมที่
พุทธสมุทรต้องพุทธ
เอาสมุดมาให้ปูขาวเขียนดู
ไล่บอกแค่สมแค่สมถือเลยบ่ไล่บอกแค่สมแค่สมถืออยู่
เรียกสามตัวไปเลย
ออกอ่า
อ๋อ
อันนี้ได้อันนี้ได้ปะ
สี่แปดห้า
ได้อยู่
สองตัวได้ไหม
เก้าสี่
โอ้สิหมดแล้ว
เอาม้วนปูเขียนงามงามงามๆนะปูสามตัวเด้อ
ออกแล้ว ออกแล้วส่งแล้วยอดให้เรื่องมือหนึ่งหนึ่ง
ใช้ได้ปะ
เอ้ย
เจ้าหาปากกาแล้วบัดนะ
อีกที่เราแต่งวดที่ผ่านมาเป็นต้นคอย
สาธุเด้
อ่าเป็นให้ศูนย์อ่าเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะก็เขาสอง
อเอา
เห็นปะ
ตัวค่ะก็เขาถูก
อย่าให้เสียชื่อเสียงเด้อปูเด้อ
เอาเมื่อนี้นาคน้อย ลงร่างผู้ขาวอยู่แล้วค่ะ
ครับก็สี่งวดติดแล้วเนาะครับเนาะ
เลขนาคน้อยเขามาสี่งวดแล้วค่ะ
เอามาเบิ่งว่างวดที่หานี่ ปูเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะครับ
ถูกเนี่ยเดียวถูกเดียวถูกเดียว
เอาดีๆเด้อ
โอ้ปานนี้ก็ถูกได้แต่ว่าฉันออกแล้วเขาว่าบ่แกะ
โอ้ย ปู่ขาวมาจากประเทศลาวลงล่างนาคหน่อย เขามาสีงวดแล้วเด้อค่ะเด้อ
อย่าเมาปานนี้ก็ให้ถูกทุ่นๆไปนั่น
บ่ได้ติดตาม
เอาขี้เคียงก็บ่จับ
เอามาไล่กับนาคหน่อย
อ๋อ
เอาเฮ็ดไว้คักๆเด้อปูเอ้ยตะกดไว้คักๆ
โอ้ หนึ่งหาสาม
โอ้มือคือเขียนงามแถมารอบนี่ปู
พูดน่ะ
อืมหนึ่งหาสามคนน่ะ
เอาคาถาได้อีกพูดอ่ะ
โอ
หนึ่ง้หาสามของปูฤาษีหนึ่งหาเอา
ย
เอาตรงกันแล้วต้นนั่น เขียนให้หนึ่งหาสาม
เอาสองตัวพอ
งวดนี้เขียน
ออกแท้บ่ปูสามตัวบ่ปู
โอเคแล้วก็เที่ยวสองตัว
โอ้สองตัวก็สิเอาปูกันปูเขียนให้อ่ะ
เขียนทั้งเทิงกันละปูเขียนเทิงกันไปหันละ
อาดมางามแต่
จมน้ำนะปุ้ยจมน้ำเนี่ย
โอ้ตรงๆเลยบ่มีกลับหลังเลยงวดนี้
ตัวใหญ่ๆงามคมไว้แหน่กระดาษนั่นน่ะทางนึงน่ะคมไว้ในปู
อืม อืม หนึ่งหาสาม
แล้วขึ้นไปเอาแล้วว่าหันทั้งตกหกกระเดากว่า
อืม ให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อ
คมไว้นี่
เหลืองก็มีอยู่นะ
ไทยให้เพิ่นนั่นเอง
เรียกตามตัวเจ็ดตามตัวครับนะปูเอ้ย
อืมเขียนสามตัวสองตัวเขียนให้ โอ้มางามแต่บัด
เขียนงามงามเด้ล่ะ
โอ้ย ออกของน้องเบสตัวน้องเบสขึ้นมา
อืม เขียนงามอยู่
สองตัวตัวเดียว
อ้าวบัดนี้
ศูนย์ห้า
เบ้ยศูนย์ห้า
อื ม
สองตัวศูนย์ห้านาคน้อยให้เด้อค่ะเด้อสามตัว
วันนี้ศูนย์ก็มาอีกแล้วปู
เออปูว่าที่ให้ออกงวดหนาคือว่าออก
เขียนให้ หนึ่งห้าสาม
ปูให้งวดหนาเก็บถึงหายังนั้นน่ะ
สองตัวศูนย์ห้าค่ะ
ครับ
อ่า ปูขาวลง
เพิ่นนั่น
พานล่างนาคน้อยค่ะ
ปูขาวเพิ่นก็มาไก่นะครับมาจากประเทศลาวนะครับ
หวดก่อนเพิ่นลงพานล่างเพิ่นให้ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ ถ้าตัดเลนกับเขาค่ะหนึ่งศูนย์ค่ะครับ
วันนี้บ่มีเลขเจ็ดนะครับ แต่ว่ามีเลขหาโผล่มาครับ
อืม
เขียนกลับหลังบ่งวดนี่
อืม
บ่
อืม
บอ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยหนึ่งหาสามกับศูนย์หา
งวดที่แล้วปิ่นเอาจนใจว่า
เขียนเลขกลับหลัง ได้ประจกได้ประจกแย่งมึงเอา
อืม เอา
เออมันจักว่าเรียกตัวใด
ปูขังไว้แล้วบ่ปูเลขตัวนี้นะปู
คร
ทำไปั
บ
เออได้ประจก
แล้ว
อืมปู่ขาวเขียนให้ด้วยกันเด้อลงพันล่างน้อง
แย่งไว้
ไม่คันเข้าไว้
เบสค่ะ
เอา
ใส่ละลืมไว้ใส่ละปู
งามคักอยู่นะ
ลงไปแล้ว
ลืมไปใส่ขึ้นทั้งต้นไม้ละลืมสบอก
อืม
ลืมเอาว่านำแต่ประเทศลาวหุ่นบ่ปูไม่กระเท่าไม่เท่านะ
อยู่ดงน้ำเพื่อนไปแล้วเนาะ
แม่น
อ้าวลืมจังไหนเนาะบัด
โอ้ย
อืม
ฟ้าวเนาะฟ้าวมาให้โชคให้หลานลูกหลานเนาะให้โชคให้ใช่ลูกหลานเนาะก็เลยลืมไม่เท่าบ่ปู
แม่น
โอ้
อืมอยากให้ปูลงล่างนาคน้อยตลอดได้เนาะค่อยสิบ่ดื้อคันเอาปูออกจากล่างแล้วว่ามันลิงกัน ขึ้นต้นไม้จะมันอิหยังแต่หยังแน่
ผมพาลุยว่า
อืม
งวดยาวบ่เนาะนี่ปูนี่
เมื่อในโลกนี้มีหมอแนมือก็มี
ง่ายกว่าแล้ว
ยาวแล้ว
อ๋อรูปหนวดในบางนู้นล่ะปู
รูปหนวดให้แหน่ว่าติเอ
ว่าน่ะโอ้ มาคัก้แต่น่าน่ะ
ย
ปู่ขาวรูปหนวด
ถูกแท้บ่ล่ะปู
อืม
จบแท้
บ่เหยียบไว้ให้แน่บ่
ถือแค่ติปูเอ้ยเหยียบให้ลูกให้หลานเบิ่งดู
เหยียบไว้ให้แน่ลุกขึ้นเต้นทืบไว้
อีกคือมื้อหนึงดู
เหยียบ เหยียบเหยียบแล้ว
ปูให้ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เหยียบไปรอบนึงแล้ว
เตี้ย
น่ะ
อืม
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 ขังไว้รอบนึงแล้ว
มาบนมาล่างเลยบ่ปูนี่
แม่น
เอา
มาเปลี่ยนแปลงตัว โอ้รูปหนวดพุ่นน่ะ
ปูยำหยังอยู่นี่กับกับ
พุ่นน่ะ
ยังมากอยู่
ฮะปูยำหยังวะหั่น
มาเปลี่ยนแปลงตัวปูเลขอ่ะ ตรงๆเลยนะปูเนาะโอ้ย เอาสมุดมาทั้งปีนั่น
เดี๋ยวค่อยเอา
กูมันเด้อ
เอา
เอา
ปูสิไป
มาบุเดียว
ม่วนไว้แต่
แล้วโบสิปู
แม่
บ่คุยกับลูกกับ
สิเฝ้าไปซ้าย
ลง
หลาน
ปู
เป้าแท้วะ
กูเมื่อย
แม่หยิบ
โอ้ปู
ปู
ขวดน้องนะ
เมื่อย
เมื่อยปูมาแต่ไก่
เอาปูมาแต่ไก่ปูเมื่อยว่าสั่นว่า
หยิบขวดน้ำออกไหม
หยิบขวดน้ำออกเนี่ย
เอาม้นกับม้นไปแล้วล่ะ
ขวดน้ำออกเอาขวดน้ำออกมาขวดน้ำออกมา
พุ่นน่ะลูกหนวด
เอาสิ เอาไปเพื่อนไปนั่งเพื่อนเอาที่เอาที่ปิดอัน
เ
อ่า
ลูกกับหลานคนนี้
เพิ่นน่ะคุยกับลูกกับหลานโดนโดนๆบ่ได้ติปู
ตั้งแต่ไก่เจียวมี
เป็นจังสั้นกูคุยก็ได้
อืม
อืม
ว่าซั่นปูคุยก็ได้ว่าซั่นบัด
อืมปูคุยก็ได้อืม
นั่งให้เศนั่งให้เศร้าเมื่อยก่อนเนาะปูเนาะ
ปูมา ปูมากับไผมื้อนี่
มาคนเดียว
เอามา
น้ำออกมา
พูนน่ะลูกหนวด
มาบุเดียวกับเมียไว้นะพ่อกับลูกกับหลานคนนี้
อ่า พูนน่ะคุยกับลูกกับหลานโดนโดนๆบ่ได้ติปู
ตั้งแต่ไก่เจียวมี
เป็นจังสั้นกูคุยก็ได้
อืม
อืม
ว่าซั่นปูคุยก็ได้ว่าซั่นบัด
อืมปูคุยก็ได้อืม
นั่งให้เศนั่งให้เศร้าเมื่อยก่อนเนาะปูเนาะ
ปูมา ปูมากับไผมื้อนี่
มาคนเดียว
เอามาคนเดียว
อืม
พูดอย่างก่อนตอนเพิ่นถามอย่างก่อนที่ว่าเอาผู้สาวไปไว้ในถ้ำเหมือนเนี้ย ปูหอมาติ
เป็น
โอ้ปูหอมามาแต่ไกลแต่ประเทศ
ว่าผู้สาวหลาย
หอมา
ลาว
ผู้สาวหลายเอาไว้ใส่เอา
อืม
นาคน้อยม่นต์มาเด้หอฟ้าวหอมาลืมฮอดไอ้ไม้เท้าเนาะมื้อนี้เนาะครับเนาะ
อืมมาแต่ประเทศลาว อืม อืมแม่นโอ้แต่ว่าเลขงามเด้วันเนาะ
อยู่เทีย อยู่เทียสักไม้
ครับ
เขียนให้แม่
กระเท้าจึกคนเด้
เลขหาทั้งบนทั้งล่างเลยวะ
อืม
หนึ่งหาสามกับศูนย์หาเนี่ยโอ้สิหาสิมาทั้งบนทั้งล่างอีหลีบ่เลขปูนี่เลขหนักหน่อยนี่งวดเขามาสี่งวดอะเด้อค่ะเด้อแฟน FC ทางบ้านก็ได้
มีหยังเว้ากับลูกกับหลานก็เว้าตัวปู
อืม
อันมืออันมือเน่าไอ้ปูสิมาม่วนน้ำลูกน้ำหลานบ่
อืม ม่วนม่วนปูมา อันหาลูกหาหลานเด้อมือสงกรานต์วันที่สิบสามเต
มือเน่าหูจักว่าล่ะปู
รู้จักปูเห็นรู้จักมือสงกรานต์ประเทศลาว
อยากแล้วหาแล้วเอื้นมืออัน
ทางลาวเขาเอิ้นหยังบุ
มือสำคัญกูสิมาเด้อ
เอาปูสงกรานต์ปูสิมาอีก
อืม
อืมเออก็ม่วนปูมาเด้อมามวนน้ำลูกน้ำหลานเด้อให้ลูกให้หลานได้มวนมวนก็ปูหนึ่งตัวมวนกันแล้วกับวันที่สิบหกก็ให้ถือเลขเด้อปูเด้อให้ลูกหลานมีโศกมีลาบเด้อ
สิได้ส่งน้ำให้ปูตัวมื้อนั้น
อ่าที่ม่วนปูลงสงน้ำหันไปแล้วสงกราร
น้ำแบบไหนเตี้ย
สงกรารไทย
เดี๋ยวน้ำ
ปูน่ะลูกหนวด
ส่งโอ้ยเปียกยอดยอดพูนแล้วปู
อืมปูสิไปดงน้าเพิ่นอีกบ่
ไปตัว
โอ้ปูไปตัวนั่นลูกหลานก็สิพานาคน้อยไปเอาไป
อืม
พ่อกันนี่มองดงนะเพิ่นอีกนะปูเนาะ
อืมปู่เพิ่นก็ไปซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะอยู่ดงนะเพิ่นเนาะแต่ว่าก็บ่ทันได้ฮอดไสอยู่
แมน แมนแต่ว่าอยู่ดงนะเพิ่นปูเขียนให้หนึ่งสามศูนย์ กับเขาดึงศูนย์คือเก่า
เขียนให้ดูหลายแบบว่าเอ้าคือให้แต่ตกเก่าเถอะว่าติ
อ่า
บัดบ่มีคนเล่นซะตัวมัน
อืม ช่องยูทูบเพราะว่าเอาปูก็เขียนให้แต่ตัวเก่าเพราะว่า <laughs> เลขมันออกตัวเก่าอีกอีหลีหนึ่งศูนย์โอ้ย
เลขตัวนั้น
วันนี้ปูก็สิเงออก
เลขตัวนั้นลูกหลานฮอดว่าพากันมักซะแล้วปูหนึ่งศูนย์
อืมไม่ได้ออกเนาะไม่เคยออกที่เดียวไว้หนึ่งศูนย์เนาะ
ผมบ่มักแล้วมันได้
อืมงวดนี้นี่ปูให้หนึ่งหาสามตรงๆแล้วติปู
เอ็น
โอ
อืม
ซื้อ้เด้อหวดว่าทั้งกูไอ้บ่มีไปซื้อ
อืม
อืม ปูให้แล้วบ่มีผู้ใดซื้อแม่นอีหลีล่ะบ่คิดว่ามันสิออกสิบเนาะ
เออบ่มักแล้ว
งวดที่แล้วพากัน
อืม
มีหยัง
เงี้ยงกลับหลังเนาะ
คือเป็นจังซั่นว่าซั่น
อืม
งวดนี้ก็สิมีคนซื้อน้ำหลายอยู่ดอกปูเอ้ยปูก็ขังไว้แน่นๆเด้อปูเด้อ
อ่า นาคน้อยให้แล้วกะทิอ่าซื้อละละบานนี่เพราะว่าเขามาสี่งวดแล้วนี่
อย่าเฮ็ดให้อาย
มันเป็นตะครั้งนี่
เลขปู่ขาว
เด้
เพราะว่า
ให้
อปูเด้ออย่าเฮ็
บวชมันก็สี
เด้อค่ะดิ
ดให้อายเด้อปูต้องนำเด้อ
อ่าหนึ่งหาสามกับศูนย์หาค่ะ
ไปกองสลากให้เด้อปูเด้อ
พ่อ
โอ้ ปู่บอกว่าฝากไปซื้อลอตเตอรี่ว่าสั่นฝากไปซื้อลอตเตอรี่
ไปซื้อหยังก็ปู ไปไปซื้อหยังก็ ปูบอกให้ฟ้าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ว่าสั้น
ฝากไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ว่าสั่นว่า โอ้ย มางามค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อจ้าเด้อ
โอ้มนเด้ อ
อ้าวสั่นน่ะเนาะปูเนาะโอ้ยเนาะ
เอาม่วนปูบาน อืม ปูเมีย
ปูเมื่อยแล้ว
อืมเมียแล้วมาแต่เล่าวมาแต่ไก่อืมเอาบ่เอิ้นอะไรมาฮู้คนน่ะ
หักเมื่อยแล้ว ครับผมนี่ก็เป็นตัวเลขที่นาคน้อยเนาะครับ ที่ส่งภูขาวครับเพิ่นเขียนให้ครับส่งภูขาวที่ต้นคอลมลุกเนาะครับเนาะสำหรับงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับก็ถ้าตัดหางมันก็สิเข้าหนึ่งศูนย์นะครับเนาะสามตัวสำหรับงวดนี้ก็เขียนให้หนึ่งหาสามครับผมกับศูนย์หาครับอ่านี่ผมเขียนไปครับเอาอีกเนาะอ่ะก็ลองพิจารณาบ้างเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับตัวเลขหนักหน่อยเนาะครับเนอกจากเขามาสี่งวดต่อเนื่องแล้วครับตั้งแต่งวดหาเจ็ดมาครับ เขาล่าง เวลาเขาจะเขาล่างครับเดี๋ยวกาส่วนมากสิเป็นตัดสามโตวครับ ส่วนมากสิเป็นตัดสามโตวครับ ตัดหางในส่วนของสามโตวครับเป็นที่เขาล่างเนาะครับเนาะเอาครับแคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้องครับเอาสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะทางช่องก็นำเสนอเป็น เพียงแนวทางเท่านั้นครับผมพี่น้องเบิ้งพิจารณาแล้วนะครับชอบจัดขัดกระพานครับผมนะครับก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมนะอ่ะโอเคครับผมอ่ะก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมันกันเนาะครับพี่น้องครับก็สำหรับวันนี้ผมก็คงสีจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับก็จังไหนก็ถูกอกถูกใจนะครับ รับชมรับฟังมันกันแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องครับแล้วก็กดติดตามไว้ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องสินำเสนอในครั้งต่อๆไปครับผม ครับ สวัสดีครับ